วันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับ มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits และ map อื่นๆ อีกมากมายนะครับ รับกดเพชร All Star Tower Defense rate แปด และยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass EXP และอื่นๆ rate แปด ใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆ อีกมากมายนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับ เพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเลย เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีก เช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับผมต้องมาเปิดคลิปใหม่ไอ้เชี่ยเพราะว่าไมค์มันกากอีกแล้วทุกคนไมค์มันเสียงหายผมก็เลยต้องมาเปิดใหม่แต่โชคดีที่ระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยนะครับไมค์มันกลับมาเออในระหว่างเล่นแล้วผมอัดไปไม่ไม่รู้ตัวด้วยเลยนะครับไม่รู้ตัวอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับที่เล่นไปเนี่ยแล้วก็ผมต้องตัดในเกมแรกออกไปนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าเกมแรกผมเนี่ยแตกนะครับเพราะว่าไมค์เนี่ยมันหายไปในช่วงแรกๆนะครับผมก็เลยเออไม่ตัดลงแล้วกันนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ในวันนี้นะครับทีมที่เราจะมาเล่นกันนะครับนั่นก็คือทีมนี้เลยนะครับทุกคนก็คือว่ามีสามอัครเทวทูตในทีมนะครับก็จะเป็นตัว damage ที่รุนแรงทั้งสองตัวนะครับสองตัวนี้ก็เป็นตัว damage นะครับแล้วก็มีทามิเอลซึ่งเป็นตัวกลางโล่ให้เพื่อนนะครับแล้วก็จะมีเดดเพียสนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมใส่เดดเพียสมาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะ boost ไอเด็กน้อยนี่นะครับให้แบบว่าตีแรงสุดๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับคลิปนี้ตั้งใจที่จะมาเอาแบบความสะใจล้วนๆนะครับเอามาเอาแบบ damage ล้วนๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอบอกกันเลยว่าถ้าทุกคนอยากจะต้องการดูทีมเด็ดๆนะครับทีมนี้อาจจะอาจจะเป็นไปไม่ได้อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่อง damage เนี่ยรับรองว่าสะใจแน่ๆครับทุกคนเราก็คงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะครับเรามาดูกันเลยว่าสามอัครเทวทูตตัวที่แบบว่าในเรื่องเจ็ดบาปเนี่ยแทบจะเป็นตัวที่มีความสามารถอยู่ในระดับแบบสูงสุดๆจัดๆเลยนะครับในเรื่องแล้วมาอยู่ในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยไปเอาละครับทุกคนในรอบนี้นะครับมาแก้มือกันหน่อยละกันโอ้โหมากับโดโรว่ะ ฝ่ายตรงข้ามมีซาริเอลกับโดโรแล้วก็เคียวเป็นทีมที่แบบว่า damage จัดจ้านมากๆนะครับเป็นทีมที่น่ากลัวมากนะทีมนี้ ผมก็เกรงว่าสามอัครเทวทูตของเราจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสามอัครเทวทูตเราจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคเขาก็ปาดไอเด็กเวรเรามานะครับ แล้วก็ วืดปัญหาอยู่ตรงนี้ไงเราก็งั้นตัวนี้เราจะต้องปั่นครับปั่นไปแล้วก็ใช้ skill หมู่ไปเพราะว่าตอนนี้เขาดึงดูดเนี่ยใช้ skill เดี่ยวผมว่าน่าจะไม่คุ้มนะครับแล้วก็กางโล่ก่อนแล้วกันนะ เพื่อ save save damage ที่เราจะโดนนะครับนี่โอ้ ก็แรงอยู่นะเคียวเกือบแตกนะ เอาจริงสอง skill ก็เคียวก็เกือบแตกนะครับทุกคนถ้าเขาไม่มีดึงดูดนะผมบอกเลยว่าเคียวรอบหน้าเนี่ยแตกแน่ครับเราต้องฆ่าเคียวเพราะว่าไฟบนหัวเรามันเยอะเกินครับทุกคนแล้วถ้าไฟบนหัวเรามันเยอะเกินเนี่ย เราจะโดนแรงมาก
いい顔してる。
นี่ไงเห็นไหม อุ้ยแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่า damage จะไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเราน่าจะเพราะเราเปิดโล่ไว้อยู่นะครับ damage เขาก็เลยไม่จัดจ้านเท่าไหร่ทุกคนโอเคตอนนี้ผมว่าผมเก็บเคียวได้ครับทุกคนเอ้าเชี่ยแล้วไม่ใช่ว่ะคือ คือเขาดึงดูดอยู่ว่ะทุกคนผมก็ป้าบแล้วกันให้ตัวที่ธาตุเสมอกันนะครับตีเข้าไปป้าบแล้วก็ เผื่อตายเผื่อตายแล้วก็หันมาทางนี้ครับมาตีเคียว ป้าบตีไม่เข้าเลยจาน มันตีไม่เข้า
楽しいな。
โอเค อย่างน้อยๆก็ตายไปหนึ่งแต่ว่าครับผมแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามคือเคียวเนี่ยเลือด ติดไฟเต็มหัวครับรอดยากมากเราเนี่ยรอดยากมากเลยครับงานนี้งานหนักจัดหรือผมไม่ชินกับการเล่นทีมนี้ว่าทุกคนเราก็เลยปล่อย skill อะไรไม่ที่มันผิดพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย อ่านี่ไงนี่ไง
いい顔してる。
นี่ไงไอเด็กเวรกูตายแล้ว ตัวเด็ดเราตายไปแล้วทุกคน เอื้อ โดนเคียวปาดเขาให้เรียบร้อยเลยสิครับผม โอ้โห แล้วมันจะรอดยังไงวะเนี่ยอาจารย์ปัง ปังแล้วก็ ปัง คลิปนี้อย่าบอกนะว่ามาโชว์แตกเฮ้ยที่บอกว่าอย่าคาดหวังเนี่ยคือก็ก็ชนะให้กูหน่อยก็ได้นะอือหือหรือบางทีทีมเราอาจจะพลังเยอะเอ้ย พลังน้อยเกินไปทำให้ให้เราได้เปิดทีหลังก็เป็นได้นะครับอืม เอือเอือเอือเรียบร้อย เจ็บจัดเจ็บแสบ รอบถัดไปเราต้องแก้มือให้ได้ทุกคน โอ้โหเขามั่นใจในเคียวมากแล้วผมก็ bye bye เจอกัน รอบนี้ก็ยังแตกอีกเช่นเคยนะครับ ไปต่อเอาละครับในรอบที่สามครับรอบนี้เราจะแก้มือได้โอ้โหเจอคิงบัมว่ะ อืมผมว่าทีมนี้แม่งเกาะไอ้ทามิเอลเนี่ยรู้สึกว่าเจอคิงบัมเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าคิงบัมมันแช่มันก็คือแบบจบเลยไงแต่รอบนี้ผมว่าเราน่าจะต้องฆ่าสักตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะครับโอ้โหเขาเรียกเรียก ulti counter ว่ะอันนี้ก็รีบเกินโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยสิครับโดนแช่เข้าไปครับโอ้โหเดี๋ยวเรากางโล่ก่อนซึ่งกางโล่ปุ๊บแม่งเขาก็แช่เราไงเขาแช่เราก็จบครับโล่ก็ไม่มีความหมายแล้วทีนี้โอ้โห คนง่อยเลยว่ะทีมนี้มันมีอะไรที่ดีกว่านี้ปะเนี่ยคือมันโดนมันโดนดักทางง่ายว่ะทุกคนสามเทพของเราน่าจะเพราะเราไม่ได้เปิดก่อนด้วยจริงๆ เอออย่าเจ็บมากเอาแบบคันๆก็พอ อืมโอเคเอาแบบคันๆก็พอแต่จริงๆเขาเขาควรจะต้องแช่นะครับเขาควรจะต้องแช่ก่อนแล้วใช้ ulti นะครับนี่เฮ้ยแต่ว่า
それじゃ次行ってみよう。
ข้อดี ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไอ้เจ้าลูโดเซียวนะครับมันจะไม่โดนแช่นะเนื่องจากพรของเขาเองนะครับโอเคตอนนี้เราก็บึ้มเข้าไปสองทีแล้วก็ผมคิดว่าค่าคิงน่าจะคุ้มสุดครับ เพราะว่าคิงมันฮิวไงเออถ้าเราฆ่าตัวฮิวได้ผมคิดว่าเราน่าจะเล่นสบายขึ้นนะครับ โอเค
さようなら。
ตีไปไม่ติดขี้เลยว่ะฝ่ายตรงข้ามฮิวแน่ครับรอบนี้แล้วก็ถ้าไอเด็กเวรผมโดนแช่เราก็จะเล่นยากขึ้นอีกครับนี่ไง เขาฮิวแน่ๆเอ้า แม่งแช่เด็กเวรรัวๆเลยทุกคน เนี่ย โอเคตอนนี้ก็เขาก็แช่โรโดเซียวนะครับเราก็ต้องหวังให้ทามิเอลเนี่ยฆ่าให้ได้นะตอนนี้โอเคเราก็จีไปสองครั้งนะครับแล้วก็รวมการ์ดไว้เออ เออ ulti มาพอดีครับ ป๊าบ ป๊าบโอ้ตีเบาเกินเพื่อนผมน่าจะรวมเป็นสองเป็นขั้นสองอะเผื่อมันจะแรงขึ้นเออ มันแรงขึ้นนะเราพลาดเองว่ะ
霊装シャスティフォル
โอ้โหเขารอฮิวจังหวะนี้ไงทุกคนฮิวขั้นสามเริ่มใหม่กันเลยทีเดียว
だいはち形態パレンガーデン。なら君にわかるか。
แพ้กระทั่งทีมพูดเหรอเพื่อนไม่นะไม่ได้นะ
これでどうだ。
อือหือ แล้วก็เจอเกาแดงเข้าไป เรียบร้อยสิครับผมเดี๋ยวเรา เรียกอันติก็ไม่ได้ด้วย เรียกอันติได้แค่ตัวเดียวครับงั้นก็ ปืดแล้วกันแล้วก็ปืดแล้วกันรวมการ์ดไว้ใช้นะครับแล้วก็อ่ะ ตายแน่ๆยังไงไอ้ซาริเอลก็ตายแน่เอาจริงรอบนี้ไม่รอดนะครับบางทีก็อาจจะโดนลดเกรดบางทีก็อาจจะโดนแช่ผมบอกเลยว่าอันติเราน่าจะไม่ได้ใช้นะครับน่าจะไม่ได้ปล่อยเลยเดี๋ยวรอดู
それじゃ次行ってみよう。
ใครแช่ใคร แช่หนึ่งเดี๋ยวแช่สองก็มานั่นไงเรียบร้อยแตก
なら君にわかるか。
โอ้โหเพื่อนจะทรมานกันเกินไป <laughs> เจอคิงบัมรังแกเฮ้ยอัครเทวทูตเนี่ยนะอะไรกันครับเนี่ยมาแพ้อย่างเฮลบัมเนี่ยนะ อือหือ มาแพ้ทีมคิงปัม แต่ว่าตราบใดที่เกมยังไม่จบนะครับเราก็ยังไม่นับศพทหารนะครับทุกคน นี่ไงลดเกรดไปเราสู้จนสุดชีวิตนะครับอย่าให้มันเสียแบบว่าเสียชื่อเสียอัครเทวทูตเออ
霊装シャスティフォル
โอ้โหนี่ก็ฮิวจัง
だいはち形態パレンガーデン。
นี่ก็ฮิวเก่งโอ้โหลดเกรดเราป้าบเขาให้แล้วก็
なら君にわかるか。それじゃ次行ってみよう。
แช่อีกเหรอ มึงยังจะแช่อีกเหรอเพื่อนโอ้ยพอเถอะ เด็ดเพียบจัดการมันให้ได้ลูกแล้ว skill ก็โอ้ยคลิปนี้อะไรกันครับเนี่ย น้องๆอาจจะบอกว่าสะใจดีพี่โอ้โหเรียบร้อย skill ก็คือ skill มันเป็น skill ที่ดีอ่ะปล่อยทิ้งก็ไม่ได้ ขนาดเด็ดเพียบติดขี้แล้วนะเนี่ย เรียบร้อยผมว่าผมกดออกเลยดีกว่าครับเออ กดออกไม่เท่ากับแพ้เอาละครับในรอบนี้ขอไปรอบสุดท้ายแล้วกันเออเกาแดงอยู่แล้วเหรอ เกาแดงอยู่แล้วเหรอโอ้โหแล้วก็เอทาลอซ่า แล้วก็คิงสวยเยี่ยม เอาละขึ้นการ์ดให้กับเอทาลอซ่า แล้วก็ตีทามิเอลเรามาแล้วก็น่าจะนั่นไง full counter ตาม step ของเอทาลอซ่านะครับเราก็เดี๋ยวกางโล่ไว้สักทีหนึ่งละกันแล้วก็ รวมการ์ดไหม แต่ผมกลัวเกามันใบ้ว่ะทุกคน อ่ะเรารวมการ์ดไว้ก่อนแล้วก็ เราสามารถเรียก ulti ได้นี่นะ ไม่ไม่ไม่อัน ulti ยังไม่ต้องงั้นก็ สกิดสกิด สกิดไปก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยจัดการเอทอซ่าครับนี่ ตอนนี้โอ้โหแต่มันแรงจริงนะทุกคนคือแบบ skill ขั้นหนึ่งอ่ะตีไปสี่หมื่นอ่ะเอออย่าบอกนะว่า ulti จะมาสามตัวเพื่อน โอ้โหเนี่ยพวกเองจะเกินไปแล้วนะ คือทางทีมนี้มันไม่มีทางสู้ใครจริงๆเหรอวะ โอ้โหนั่นไงโอ้โห แล้วเราลดเกรดเกาไม่ได้ด้วยดิทุกคนป้าบป้าบแล้วก็ ลดเกรดโอเค
楽しいな。
ปื๊ดไม่ตายไม่ถึงตายโอ้โหปัญหาคือเราเราโดน passive เอทาลอซ่าด้วยแหละครับทุกคนเราก็เลยตีไม่แรงนะถ้าเกิดเราตีแรงกว่านี้ผมว่าเอทาลอซ่าก็ นิดเดียว มันนิดเดียวเลยเพื่อนโอ้ อะไรกันครับเนี่ย ยังดีที่ลดเกรดไปอยู่นะเอทาลอซ่าอย่างน้อยๆรอบนี้ก็คือโดนลดเกรดไปแล้วเขาก็ชิง turn เราไม่ได้ครับ โอเคเกา ulti มาน่าจะไม่แรงเท่าไหร่หรอกมั้งไม่ซับคิง แรงแล้ววันนี้ครึ่งหลอด อ้าวที่คิงจะไม่ได้แค่เลยนะ เนี่ยแล้วแม่งก็ฮิวไง รอบนี้นะครับเราก็ วืดลงไปแล้วก็สับลงไปให้ตายไม่รู้จะตายหรือเปล่าแล้วก็ลดเกรดคิงครับก็คือทำได้แค่ยื้อไปก่อนนะตอนเนี้ย จัดการแบบตรงๆไม่ได้ไงก็ต้องยื้อไงเออ ตาแตกไปแล้วอย่างน้อยๆก็ลดเกรดคิงเพื่อยื้อไปก่อนนะครับเราก็ยังไม่เสียใครไปนะตอนนี้ ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้ยังไงก็ต้องจัดการคิงให้ได้ครับเดี๋ยวปั่นคิงเลยดีกว่านะรอบนี้นะอย่าแช่แล้วกันขอแค่อย่าแช่ไอเด็กเราแล้วกันนะครับ โอ้โห โอ้แช่เด็กปาเลี้ยว แช่ใครอีกอ่ะโอ้โหแช่ตัวลดเกรดก็คือความหวังอยู่ที่สาม skill นี้ไงมา แล้วจะรู้ว่าลูโดเซียวจะโหดหรือเปล่านะครับเขาเป็นคนที่โหดที่สุดในสี่อัครเทวทูตนะเห็นบอกนะ ป้าบโอเค วืดไปอีกวืดติดขี้ติดขี้ติดขี้สักครั้งหนึ่งเถอะ โอ้ยมึงนิดเดียวโอ้มันนิดเดียวอ่ะคือโชคชะตามึงนี่คิงคิงมึงสักอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นหลอดเลือดเลยเดี๋ยวเพื่อน คิงมันสักอะไรครับเนี่ยทุกคน วืด นี่ผมจะแตกจริงๆเลยนี่คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบโชว์กากให้ทุกคนดูเลยนะเอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมรวมสี่อัครเทวทูตนะครับรวมได้มาสามตัวนะครับแต่จริงๆผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันไม่ได้กากนะครับต้องบอกเลยว่าตัวมันไม่ได้กากแต่เมื่อเขาสามคนมันมายืนด้วยกันเนี่ยมันเลยกากเออคือต่างคนต่างแยกไปอยู่กับแบบเกาเขียวไปอยู่กับอลิสนางฟ้าหรือไปอยู่กับอะไรต่างๆอ่ะที่แบบช่วยบูสต์ให้เขาอ่ะเออแล้วก็ให้เขาเป็นตัวเอกอ่ะอันเนี้ยคือจะโหดครับแต่พอมันมาอยู่ด้วยกันปุ๊บแม่งโดนเกาแดงใบทีเดียวจบข่าวเลยทำอะไรไม่ได้ขยับไม่ได้เลยครับทั้งสามคนเลยนะล้างก็ไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งไปเจอคิงฟ้าอะไรเงี้ยโอ้โหถึงจะกลางโล่หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่โดนแช่ไปจบเลยครับเรียบร้อยนะครับก็สรุปประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับทีมสี่อัครเทวทูตย้ำก่อนว่าส่วนตัวเขาไม่ได้กากแต่ว่าถ้ามาอยู่ด้วยกันแม่งโคตรกากโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบหรืออะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า